การวาดภาพ ภาพที่เกิดจากกระจกนูน ขั้นแรกให้นักเรียนพิจารณาโจทย์ว่าโจทย์กำหนดวัตถุอยู่ที่ระยะใด จากตัวอย่างวัตถุอยู่ที่ระยะไกลกว่า C ดังนั้นนักเรียนวาดวัตถุให้สอดคล้องกับโจทย์ คืออยู่ที่ระยะไกลกว่า C เมื่อนักเรียนวาดวัตถุเสร็จแล้วกำกับว่าเป็น U ก็คือวัตถุนั่นเอง จากนั้นเขียนขนาดของวัตถุ โดยแนะนำว่าขนาดของวัตถุควรจะอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตร หรือหนึ่งช่องของสมุด โดยหนึ่งช่องของสมุด ขนาดประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร ต่อไปจะเป็นการวาดรังสี รังสีเส้นที่หนึ่ง แสงเดินทางออกจากวัตถุมาเป็นเส้นตรง ในลักษณะของการขนานกันกับเส้นแกนมุกสำคัญ ก็จะได้ดังตัวอย่าง เมื่อแสงเดินทางเข้ามาที่กระจกนูน กระจกนูนทำหน้าที่ในการกระจายแสง ดังนั้นลำแสงจึงเด้งออก การเด้งออกของลำแสงจะเด้งออกมาหน้ากระจก เพราะว่ากระจกเป็นวัตถุทึบแสง ดังนั้นลำแสงไม่สามารถทะลุผ่านไปหลังกระจกได้ การกระจายออกของแสงหรือการเด้งออกของแสง ให้นักเรียนวางไม้บรรทัดทาบดังตัวอย่าง ด้านหนึ่งผ่านจุด F อีกด้านหนึ่งผ่านบริเวณที่แสงมาบรรจบก่อนหน้า จากนั้นจะเป็นการวาดรังสี กรณีที่มีการเด้งออกของรังสี โดยเริ่มวาดจากบริเวณที่แสงมาบรรจบ แล้วตามไม้บรรทัด นักเรียนก็จะได้แบบนี้ การเด้งออกของรังสีทุกกรณี หัวของรังสีจะออกห่างกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นจะไม่เกิดจุดตัด เราจึงจำเป็นต้องมีการต่อรังสี หรือที่เรียกว่ารังสีเสมือนลงมาด้านล่าง การต่อรังสีใช้จุดประเท่านั้น นักเรียนก็จะได้ออกมาดังตัวอย่าง อย่าลืมใส่หัวลูกศรด้วยแสดงความเป็นรังสี ต่อมาจะเป็นการวาดรังสีเส้นที่สอง ให้นักเรียนวางไม้บรรทัดทาบดังตัวอย่าง ด้านหนึ่งออกมาจากหัวของวัตถุ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะไปที่จุด C ซึ่งเป็น C หลังกระจก นักเรียนลากแสงเดินทางออกจากหัวของวัตถุไปที่ C ซึ่งเป็น C หลังกระจก แต่ในการวาด รังสีในที่นี้มันเดินทางเข้ามาได้แค่หน้ากระจก ดังนั้นหน้ากระจกจึงเป็นเส้นทึบ และหลังกระจกต้องเป็นเส้นประ เพราะเป็นรังสีเสมือนแสงไม่สามารถทะลุผ่านกระจกมาได้ นักเรียนก็จะได้เส้นที่สองหรือรังสีที่สองดังตัวอย่าง อ่า แล้วเราก็จะได้จุดตัดออกมา นักเรียนจุดที่จุดตัดแล้วลากลงมาที่เส้นแกนมุกสำคัญ นี่คือภาพที่ได้ นักเรียนวัดขนาดของภาพที่ได้ ของอาจารย์จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร ดังนั้นเขียนระบุว่า ศูนย์จุดสาม จากนั้นเรามาสรุปด้านล่าง จุดตัดเกิดจากรังสีเสมือน ตัดกับรังสีเสมือน หรือจุดประตัดกับจุดประ ดังนั้นภาพที่ได้จึงเป็นภาพเสมือนจุดตัดอยู่เหนือเส้นแกนมุกสำคัญ ดังนั้นภาพที่ได้จึงเป็นภาพหัวตั้งภาพที่ได้ขนาด ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร ขณะที่วัตถุขนาด ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ดังนั้นขนาดภาพจะเล็กกว่าวัตถุและสุดท้ายระบุว่าเป็นหน้ากระจกหรือหลังกระจก ในข้อนี้ภาพที่ได้เกิดหลังกระจก